นี่คือหอโหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตั้งอยู่ห่างบึงนั่น บึงพระลานชัยไม่ไกลนะครับแค่ข้ามถนนไปก็จะไปพบหอโหวด หอโหวดตัวนี้มีความสูง101 เมตร หรือถ้าพูดเป็นภาษาร้อยเอ็ดก็101 เมตร มีจำนวน35 ชั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านไปครับผมดอกไม้สวยๆรับกับหอโหวดครับผม ดอกไม้สวยๆรับกับหอโหวด หอโหวดมีความสูง35 ชั้น101 เมตร หรือ101 เมตร ครับผมเดินทางมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ด และวันนี้ผมก็จะขึ้นชมหอโหวดนะครับ หอที่สูงที่สุดนะครับหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านคงรู้ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางเข้า นะครับเดินทางเข้าเพื่อจะไปชมวิว ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ก็เป็นด้านตะวันตกพระอาทิตย์กำลังจะ รับขอบฟ้าครับผมนี่ก็คือ ทิวทัศน์ของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ฝั่งด้านทิศ ใต้ของตัวจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ก็มีมุมมองที่สวยงามถนนหนทางกว้างขวางครับน่าชมมากครับ น่าชม นี่ก็คือมุมด้าน ทิศใต้นะครับ ด้านทิศใต้และก็นี้ก็คือด้านทิศตะวันตก ก็พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้าครับ ที่หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ครับ นี่แหละครับมุมสูงนะครับมุมสูงของหอโหวด ด้านทิศตะวันออกนะครับด้านทิศตะวันออกของหอโหวดท่านก็จะดูเมืองร้อยเอ็ดด้านทิศตะวันออก ความสวยสดงดงามครับตอนยามเย็นนะครับ ดูจากหอโหวดลงไปครับผมจากหอโหวดความสูงของหอโหวด101 เมตร ถ้าจะพูดเป็นภาษาคนร้อยเอ็ดก็101 เมตรครับผม101 เมตรนี่ก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดด้านทิศตะวันออกครับผม อยู่ข้างล่างมุมนี้นะครับมุมนี้ท่านคงจะมองเห็นนี่ก็คือบึงพระลานชัยนะครับบึงพระลานชัยซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ก็คือตัวบึงพระลานชัย นะครับ นี่ก็คือด้านทิศเหนือนะครับด้านทิศเหนือ ของเมืองร้อยเอ็ดดูภาพสูงจากหอโหวด เมืองร้อยเอ็ดครับผม ครับนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับด้านทางทิศเหนือ ของหอโหวดครับผมด้านทางทิศเหนือของหอโหวดมุมข้างล่างท่านก็จะเห็นนี่คือบึงพระลานชัย ของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นบึงอยู่กลางใจเมืองนะครับกลางใจเมืองร้อยเอ็ดนะครับกลางใจเมืองร้อยเอ็ด ครับบึงพระลานชัย ซึ่งอยู่กลางใจเมืองร้อยเอ็ดครับผม ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งก็คือบึงพระลานชัยนะครับนี่คือมุมสูงของบึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับคือมุมสูงของบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ตอนนี้ที่ผมมานี่ครับ ก็ เวลาประมาณบ่ายๆนะครับบ่ายๆเกือบบ่าย5 โมงครับมาทางด้านนี้ก็คือทางด้านทิศ ตะวันตก ของเมืองร้อยเอ็ดพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะครับอย่าลืมติดตามนะครับชีวิตหลังเกษียณ นะครับชีวิตหลังเกษียณติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยครับ นี่ก็มุมด้านตะวันตกนะครับของหอโหวด ความสูงของหอโหวด101 เมตร หรือ101 เมตรเท่ากับชื่อจังหวัดครับผม ก็สูงพอสมควรครับผม อันนี้ก็เป็นภาพของบึงพระลานชัยสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประชาชนมาพักผ่อนออกกำลังยามเย็นๆนะครับยามเย็นๆ ของจังหวัดร้อยเอ็ดผมก็จะแพนภาพไปให้ท่านดูนะครับแพนภาพไปให้ท่านดูนี่ก็คือด้านทิศตะวันตก ของหอโหวดซึ่งเป็นพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ก็น่าดูน่าชมนะครับน่าดูน่าชมภาพกว้างๆนะครับภาพกว้างๆ ครับ ภาพกว้างๆ ก็ มุมนี้ก็ อีกมุมหนึ่งนะครับ ทางด้านทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นด้านของวัดบูรพาท่านคงมองเห็นนะครับพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปสูงนะครับ101 ศอกยืนตระหง่านสีเหลืองๆอลามอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นก็คือวัดบูรพาครับผมคือวัดบูรพา ตรงที่องค์พระยืนตระหง่านนะครับ ก็คือวัดบูรพา เป็นวัดวัดหนึ่งประจำที่เก่าแก่ ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่ก็คือวัดบูรพา องค์พระพุทธเจ้าสูงตระหง่านนะครับ แล้วก็มุมนี้นะครับผมก็จะซูมลงไปใกล้ๆนะครับมุมนี้ ก็คือบึง พระลานชัยครับผมบึงพระลานชัย ครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับของตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับของตัวเมืองร้อยเอ็ดนี่ก็อีกมุมหนึ่ง ลงมาข้างล่างชั้นที่30ครับผม ก็ดูอีกมุมหนึ่งครับนี่คือมุมหนึ่ง นะครับของ บนหอโหวดนะครับบนหอโหวดตัวที่มองเห็นก็บึงพระลานชัยอีกมุมหนึ่งครับผม นี่ก็มุมหนึ่งนะครับนี่อีกมุมหนึ่ง ก็น่าดูครับวิวสวยๆครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ มุม ชั้นที่30พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ อยู่ที่หอโหวด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ